สัมมาสัมพุทธัสสะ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 สาธุสาธุสาธุนะโมปูชีพะขาวปู่ตา มื้อนี้ลูกหลานมาคารวะ มาขอพรจากปู่มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานให้โปรดให้ภัยลูกหลานเด้อปู่เอ้ยชาวลูกคนเลี้ยงลูกเนาะ สุขสุขคน
เออ เสียงดีว่าต้องเทสเสียงฮัลโหล เอา ฮัลโหล ฮัลโหลแปดเก้าฮัลโหลเออเสียงดีอยู่ที่
คือหาโลแต่เช้าแต่เนาะ
ฮัลโหลหัวหน้า เสียงแปดเก้ามันดังก้องว่าฮัลโหล ฮัลโหลเก้าชุดดังว่าเออข้างแดง ข้างแน่เอาก็จะรับขัน เอาเทสเสียงเทสเสียงฮัลโหลฮัลโหลผู้นี้ เขาก็ต้องว่าจังที่มันว่ามาหาให้
ครับ
เออก็เขาสิขึ้นแม่ที่ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ว่าฮอดชิปจักเถื่อ ไรจังไหนกับว่าฮอดฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ฮัลโหลอยู่อย่างเสียง ว่าฮอดชิปจักเถื่อ อืมฮอดแต่เก้า นับน้ำแล้วก็ฮอดแต่เก้า มาหาเห็นกับว่าร่องบังหลวงว่าเสียพอหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ว่าเก้าศูนย์ว่าฮอดชิปจักเถื่อ อันตรายว่าฮัลโหลกันละ อันนี้ขันนี้มองพ่ออย่าพูดมาก รับขันก่อนค่อยพูดก็ได้เอาพ่อเทศเสียงเนาะ พ่อเทศเสียงฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ว่าหอดทิพย์รักคือรักขันยังวะ มาว่าจังจัง ฮอดแต่แปดเก้าศูนย์ นั่งไหนว่าเชียร์ไปว่าร่องเมืองเด้อ ฮัลโหลหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ดูจังสัน เพราะไปเบิ้งดูอ้าวเขาคือว่าจังสันเปิดเทียงเสียงนั่งไหนผู้ใดกล่าวว่าคือกัน ฮัลโหล test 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 คุณน่ะ ว่าให้ว่าเรา test ว่าจังสี่ก็ว่าได้ว่าให้เฮงรับไปว่าร่องเบิ้งเนาะมาได้ถือว่าเต็มจากของ ฮัลโหล test test ว่าจังสี่ แล้วก็ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลฮัลโหลดูจังสัน เราว่าว่าเข้ามาจากเกลือ อ๋ออีหยังพ่อก็สังเกตเหมือนมาว่าจัง มาแต่ฮัลโหลก็สังเกตอืมแปลกเลยเอาผู้ใดสิมาแก้บาแก้เบิร์ว่างมากบาด คนอืม ถ้าไม่รักทักอย่างก็ไม่เอาทักอย่างนะนอนซื่อๆนั่นแหละนอนอย่าที่นิ่งนั่นแหละ เอาหายไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หมันหายเงินไหลมากท้องไหลมากแล้วลูกแล้วกิจการงานเจริญก้าวหน้า
สาธุ
เอาสุขภาพแข็งแรงเพราะไปหยังหลักได้รับเลย
สาธุครับ
อีหยังอีกบาทหนึ่งเมื่อไป
ถวายให้ปู่แล้ว
ไปปู
บอกมันพ่อเอาแล้ววะ เล่าเราวิวา ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถูก แปดเก้าถูก
ยิ้มเรารวยแขนกระดิ่งกับระฆังให้ถือใจบ่ปู่
ถ้าถือใจชัดตัวมันยังถือว่าถือใจ
ครับ
เสียงกระดิ่งรักกอง เธอมีน้องเอิญมาไทยคือก็จะมาร่ำมองมาขี้เกียจเสียงจากของ
<laughs>
เป็นอย่างนั้นคือร่ำมาได้คือเขาเงือดคือได้ เขากับเงือดจากของคือเขา เทศเสียงไปได้กับว่าดีคือเขาไงถ้าพ่อพ่อได้เป็นนักร้องหมอร่ำเนาะอืมถ้าพ่อได้เป็นปูอะไรไงอืม ร่ำกับว่าเป็นแต่ว่าฟ้อนเก่ง ฟ้อนฟ้อนกับงามเลยพอฟ้อนกับงามเลย ไปมันเข้ามาด่าเลยน้ำฟ้อน เออได้ทำอ่อนแอน มีหลายทาง ไม่ใครต้องใช้หนัง วันนี้วันที่เก้าหมดเมื่อหมดเป็นวันที่เก้าหมดเมื่อหมดเป็น
นี่วันที่เก้าแล้วปู
ครับ
ไม่อาหารไหมบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานไหมจำได้ไหม
อาหาร
เมื่อวานมีตัวไหนบ้างพ่อบอก
หรือว่านี่เนาะปู
จำได้ไหมจำได้ไหมตัวนั้นแหละ
โอ้
เมื่อวานนี่บ่ปู่ก็หนึ่งห้าศูนย์กับห้าศูนย์แล้วครับ อาหาร
นั่นแหละ
ครับ
ตามที่เขียนไว้นั่นแหละ
ครับจะจัดให้เลยครับพี่ครับ
พิจารณาดูพิจารณาดู พิจารณาเบิ่งพิจารณาชอบเบิ่ง ว่ามันนี่ช่างกับมาเฮ็ดหัว
โอ้ฮัลโหลแขนครับ
ช่างมาเฮ็ดหัว
เมื่อนี้เมื่อนี้ที่ปู่
อืม มื่อนี่ช่างมาเฮ็ดหัว ย่าให้คือตรงไปถือป้ายพอแล้วบอกเขาแล้ว
อืม
ครับ
ไปรถบ่ปู
เพราะว่าป้ายรู้เล็กป้าย
ไปบัก
ไฟบ้านโอ้ไฟหน้าบ้าน
หน้าบ้านนั่นนะ ที่ตรงที่พ้องใช้บอกเขาแล้ว
มื้อนี้บ่ปู
ไม่
มันสิได้
ถ้าเมื่อนี้แล้วเขาถือว่า
มันมันสิได้ฉลองเส้นสี่โมงแลงบ่ปู่ไปนะบ้าน
ป้ายหน้าบ้านโอ้ย่านที่ตรงติดได้บ่า ที่แล้วง่ายว่าหลัง ถ้าที่กายระมัดระวังในมันถือมันมันเช็คออกหนักขึ้นหนังเลย เพื่อหอดวันที่สิบหกอย่างว่าท่านเลยเออพวกทางมาเฮ็ดขา
อืม
ไปเร่งเขาแล้วไปเร่งเขา
อืม
ให้มันท่านวันที่สิบหกแต่ระวังไปแต่ระวังไปด้านหน้าเลย
ครับ
ให้ระวังเลยให้ระวังแล้วเด้อ
ครับ
โอ้ย คันมันขีดตรงถือแต่มันว่าสวยบ่งามแล้วให้ไปเช็ดออกแล้วให้ไปเช็ดออกแล้ว
ครับ
เตรียมเราด้วยให้ไปเบิ่งให้พอแล้ว
ครับ
เอาไปเช็ดออกแล้วก็ถือว่าสวยงามเลยนะ
ครับ
ว่าจักสีว่าจักไอ้หยังเอาว่าสีเปลี่ยนเปิดเลอะเทอะไปหมด
เดี๋ยวยิ้มมาด้วยไปเซ็ตออกให้เราปู
จังมันนั่งแล้ว ให้มันแล้วท่านวันที่สิบหกแล้วก็
ปูเร่งสร้างโหลดทำแล้วท่านวันที่สิบหก
เอากลับไปเร่งเอาทันตัวใช่ให้พ่อไปเร่งทั้งหลายไปบอกเขาทันตัว
ครับ
เออ ไปบอกเขาให้พ่อเฮ็ดให้มันแล้วให้มันท่านวันที่สิบหก
ปูได้สลองมาถึงนะปูเนาะ
เอาที่ตรงมัดที่ฟงใช้
ครับ
ตรงที่ฟงใช้ป่ายดิว่าเป็นพาไป เขาถือว่าเหลียวเห็น
ครับ
อืม ว่าสมเด็จห่วงอ่ะ ป้ายไม่ได้ขี่ตรงมาทัน ว่าเห็นพัดตัวได้มาทัน ให้ไปเช็ดออกแล้วเด้อ
ครับครับ
พากันไปเบิ้งแล้วพากันไปเบิ้งแล้วโอ้ จักเฮ็ดจักไหนเรา พ่อกับแพงคือกันไหม
ครับ
เออว่าอยากให้อีหยังไปขีดไปเคลื่อนว่าอยากให้อีหยังไปติดกูดิ
ยิ้มมาด้วยไปเซ็ตให้น้ำเยี่ยมนะปู
เออไปเช็ดทำมันอย่าเมาเมาแล้วกูได้เดี๋ยวมาให้มันเห็น
ครับ ครับ
ให้มันไม่ทำงานราศีนะว่าไม่เฮ็ดเถาเฮ็ดหมองคือจากของนี่
ครับ
ผมกับว่าไปนี่หนากะว่าไร ว่าชดว่าไฉ ให้เทศออกกันตัวเทศให้มันออกทั้งหนา
ครับ
ว่าถือได้สวยงาม สีอันไหนมันงามค่ะเอามาทา ว่าเอาสีดำแล้ว
อืม
สีดำว่าเอาแล้ว
ครับ
สีดำว่าเอา เอาสีไหนพอเอาสีไหนสี เอาสีขาวว่าว่าสีขาวว่ากับสีเปลี่ยนว่าไรหรอก
ครับผม
สีขาวกับว่า เพราะเอาสีแดงอย่าไข่แดง ป้าดหัวเขาเสียสีแดง
หัว
แต่ว่าแดงมานั่นนะเออเอาสีแดงเท่าเท่าก็ได้แล้ว แต่ว่าเอาสีขาวสีดำก็ว่าเอาสีขาวก็ว่าเอาสีเขียวก็ว่าเอา
อืม
สีเหลืองแห้งว่าเอา พ่อพ่อสีแดงเรียกหมูเออคัดดู แดงเรียกหมูก็ได้เด้อ
ครับ
พ่อเอาสีขาวกำมาว่าฉัน ว่าขาวกำมันกับสีดำว่าเอา
อืม
พ่อสีม่วงไงว่าเอาสีม่วงว่า สีม่วงก็ไม่เอา พ่อจะเอาสีของพ่อ มันเป็นสิริมงคลรู้จักไหม อืม เอาอีหยังอีกว่าหัวไป
น้ำมะพร้าวนะน้ำมะพร้าวนะปู
เอาน้ำมะพร้าวว่ะอืม
สันนำมะพร้าวกันปู
อืม
ครับก็สิเสียงมวน
เอาแต่นี่ก็ดีเขาแห้งแล้ว เทศเสียงเรา เทศแต่มากกว่า หาเรา เออ
สันนำมะพร้าวถ้าอยากจำ
อ้าวมันว่าจามนะว่าเทเขา
ที่โอ๊คเลยโอ๊ค
ฟ้ามันนี่คือจากจามบ่อยากจามหรอกมึงอืม ยังไม่มีฝุ่นยังไม่มีฝุ่น เมื่อวันที่สิบหกสิจามบ่หรอกพ่อบ่ไหน บ่ไหนบ่ท่านเราอืม บ่ท่านจามหรอก แต่ว่าให้ไปทำความสะอาดหน้าบ้านให้มันเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ตั้งไปฮอดจิ้นวันที่สิบหกเลยบ่ปู
คนไหนวันที่สิบหกคนไหน
โอ้ทำความสะอาดให้ยิ้มรวยๆไปทำฮอดวันที่สิบหกเลย
เออคนไหนคนมาเขาถือว่าเห็นไปเช็ดได้ไปเช็ดได้อันไหนมันเน่ามันนั่นก็ได้พักกันไปเบื้องช้อยอืม
ครับ ครับ
ไปเช็ดออกเด้อ
ไปเจ็ดฮอดวันที่สิบหกเลยเนาะปู
เออ
เฝ้าอยู่หันละเนาะ
ที่ชอบ
เฝ้าอยู่หันละบ้านพอของหัวอยู่หัน
หาไปว่านอยู่นั่น
ครับ
บ้านอยู่หัวอยู่หัน
ครับ
เขาเอิ้นหัว
จะได้พิมพ์หัวว่านปูกองไว้ยันล่ะ
อืม ถึงได้เปลี่ยนชื่อไหมด้วยหรอ
เปลี่ยนชื่อไหม
อิงฟ้าขอหวย มาคักมาแน่เลย
ครับ
มาบ้อนคักแน่เนาะ มีหันบังบังป้ายพ่อ ที่ว่ายืนบังป้ายพ่อบอกเนาะ พระก็ถือว่าขอแต่หวยว่ากัน
อืม
เอาได้จะดักได้จะดักเอาตามนั่นนะอืม
ครับ
อ่ะไม่โชคไม่ใช่เดี๋ยวดีไม่แห้งเจ้าผือทุกคนนะลูกเด้อ
ครับ
เจริญเจริญ
สาธุสาธุ
สาธุ
เอานะครับเนาะเอารับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางได้ครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs>
บ้านหอด